อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้อยู่ผมช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งครับ พา เอฟ ซี มาชม สิบล้อคันใหม่ป๋าเหลาครับมาถึงก็ ไม่ต้องเอาไรยายห้างครับพี่น้อง ใช้แบตกับติดเครื่องโหลดครับคันนี้สภาพสวยมากครับฮะ ภาพดีมากครับวันนี้ นิ่มๆเลยครับ แห้งๆนะครับดูดิ กระตรงกระซีช่วงล่างสวยกิ๊บครับ แต่กระบะมันทรงมันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นทรงท้องเรือครับเนี่ย ผมว่าจะเปลี่ยนกระบะใหม่ครับพวกกระบอกดำกระซีเทียมสวยมากครับรถวิ่งยางมาตอยมานะครับ มีระบบลากลูกนะครับนี่ นี่สภาพ สวยๆเลยพี่น้อง ไป สุดบ้านเลย เบรกอยู่วะเบรกอยู่วะ เบรกอยู่วะล่ะ โอ้ โอ้ป๋าแกไปจริงเว้ย พูดนะ โอ้ยโอ้ย ไปเลยครับ โอ้เบรกอยู่เนาะป๋าผม ไปอัดลาดเลยพี่น้องพูดนะ กับลูกน้องเพิ่น อันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับมาถึงก็ใส่แบตเตอรี่ก็ขับเลยกันชนก็ยังไม่ได้ใส่นะครับนี่เพราะว่าผมยกมาไม่ได้ขับมาเพราะว่าไอ้ตอนไปซื้อนี่คือ ไปสองคนครับพี่น้องไม่มีคนขับครับนี่ งานก็เยอะแยะอนุงตุงนางลูกน้องก็ไม่มีครับหางเจมีดำก็ยังไม่ได้ทำเลยขายนะครับใครสนใจก็โทรมาเป็นสามมิตรนะครับนี่ เอ่อสามมิตรปี ปีอะไรวะ ปีสี่เจ็ดนะเห็นไหม ทุกคนเนี่ย สามมิตรปีสี่เจ็ดหางสวยครับนี่ไม่มีไม่มีรอยร้าวรอยอะไรเลยแต่สีไม่สวยมันจอด นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรให้นี่ สามมิตรแท้นะครับนะ ยาวเจ็ดเมตรห้าสิบเอ้ยไม่ใช่ยาวแปดเมตรนะครับตัวนี้ในเล่มแปดเมตรนะครับ ขายนะครับปีสี่เจ็ด ราคาไม่แพงครับสองแสน กว่าบาทนะครับผมสองแสนกว่าบาทสามมิตรแท้เลยนะครับ นี่สภาพค่อนข้างที่จะเดิมนะครับแค่สีไม่สวยเพราะว่าสีเดิมโรงงานนะครับนี่ เท้าชงท้อช้างสวยนี่ กันหมาเดิมนะครับเห็นปะพี่น้อง นี่เพจอะไรก็ยังอยู่อยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม เพจอาจจะบีก็ยังอยู่อยู่เลยเนี่ยอาจจะบีทุกห้าพันกิโลเมตรนะครับ แค่ยางไม่ไม่ไม่สวยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางใหม่ให้แต่โดยรวมก็คือดูดิ กระบงกระบะฝาข้างเดิมนะครับสามมิตรเลยนะครับ สีไม่สวยแค่นั้นนะครับ นั้นก็โอเคจะได้นะครับ ไม่มีอะไร ประมาณนี้ครับ ขายนะครับไม่แพง ยี่สิบ กว่านะครับผม ยี่สิบต้นๆก็ได้นะครับโทรมาเอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ หางนี้ก็ ปีห้าเก้านะครับปีห้าเก้าหรือหก หกศูนย์นี่แหละนะครับจำไม่ได้ครับก็มีคราบสนิมชายนี้นิดนึง แต่ไม่ได้ผุนะเป็นคราบเฉยๆนะสีมันบางจัดครับพี่น้อง สีเดิมทะเบียนครบเหมือนกันหางนี้นะครับ ก็เอ่อ เท่าไรก็วะ ราคาไม่แพงนะสี่แสนกว่าหางนี้นะครับ สวยครับสามมิตรตัวใหม่นะครับ ใครสนใจก็ลอง ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ เบอร์ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับ ย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองติดต่อได้ ยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับนี่สภาพก็เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายเดิมๆสวยๆนะครับ หาใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเอาไปก็วิ่งงานเลยไม่ต้องซ่อมนะครับ ภาพนี้นะครับแต่หางนี้ก็ ต้องเก็บยางแล้วก็ถ้าอยากให้สวยก็เก็บสีนะครับ แล้วก็สายดำมันหายหนึ่งเส้นครับเดี๋ยวผมมีเดี๋ยวผมใส่ให้เนี่ย สายดำมันหายหนึ่งเส้นนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวใส่ให้ครับนี่ โดยรวมก็โอเคเลยนะครับเห็นไหม ใครสนใจก็โทรมานะครับเดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อยๆ